เป็นชาวบ้านอำเภอโพธารามคนที่จุดประทัดเนี่ยออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
วันน่ะ
ไม่ได้จุดประทัดไล่ใครแต่ดีใจที่จะได้สสคืนกลับมาเพราะว่าไม่มีสสมาเป็นแรมปี
วันน่ะวันน่ะ
ก็ไปซื้อประทัดเตรียมเอาไว้บอกว่าไม่ว่าศาลจะตัดสินให้เราได้สสคนเดิมหรือว่าให้เลือกตั้งใหม่เราก็จะจุดเพราะว่าดีใจที่จะมีสสกลับมาทำงานช่วยชาวบ้านสักทีค่ะ
มันเขี้ยว รู้จักไหมแมวจอมมันเขี้ยว มันเขี้ยวอี ไม่ได้ฆ่าคุณมันอ่ะ
จ้ามแน่ ออกมาจงออกมา
ก็มีแมวไอแมวบ้าคลั่งไอแมวบ้าคลั่งไอ แมวบ้าคลั่ง ไอ ที่ก็ ไอแมวบ้า
มานี่มานี่มานี่
ไอ้ที่ก็
ไปแล้ว ชอบไปอยู่ตั้งกันจี
พี่ก็รู้จักแมวบ้าไหม